ทุติยฌานภูมิ ทุติยฌานภูมิ คือภูมิของพรหมที่อยู่สูงจากชั้นปฐมฌานภูมิขึ้นไปค่ะ เป็นรูปพรหมที่มีรูปทิพย์ ไม่มีกายหยาบเหมือนมนุษย์ ไม่ต้องกินอาหาร มีแสงสว่างออกมาจากกาย มีอายุขัยยาวนานได้หลายกัป มีฤทธิ์และบารมีมากด้วยอำนาจของฌานสมาธิ เหล่าพรหมในชั้นทุติยฌานภูมิ คือผู้ที่เคยบรรลุสมาธิขั้นทุติยฌานมาแล้วทั้งสิ้น เป็นฌานสมาธิขั้นที่สองจากทั้งหมด4ขั้นในทางพุทธศาสนา เป็นขั้นที่จิตสงบลึกกว่าปฐมฌานมาก ละวางวิตกวิจารลงได้ ไม่มีการเพ่งหรือพิจารณาอารมณ์แล้ว ความฟุ้งซ่านหมดไป เหลือเพียงปิติ สุข และเอกัคคตา เป็นพรหมที่มีรัศมีแผ่ซ่านออกมาจากกายมาก เนื่องด้วยกำลังของฌานสมาธิที่มีปิติและสุขมากค่ะ ในชั้นของทุติยฌานภูมินี้ แบ่งพรหมออกเป็น3ขั้น คือ